สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอาชีพเกี่ยวกับการทำเบเกอรี่ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ราคาไม่แพง วันนี้ได้มีโอกาสไปเดินตลาดนัดนะคะ ทางผ่านเจอกับร้านเบเกอรี่สะดุดตาร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งมี ความสะดุดตาตรงที่ความเยอะของขนมปังที่วางไว้นะคะ วางขายมีหลากหลายเมนูให้เลือกนะคะ หน้าตาน่าทาน ลองทานแล้วก็คุณภาพก็โอเคนะคะ อร่อยใช้ได้ เนื้อแป้งนุ่ม นับว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณลงมือทำเอง คุณก็ต้องไปเรียนรู้นะคะ ลองผิดลองถูก แล้วก็ลงทุนอุปกรณ์ก็อีกหลายตังค์อยู่นะคะ แต่ถ้าคุณทำแล้วฝีมือโอเค อร่อยน่าทานนะคะ คุณก็สามารถขายได้ทั้งหน้าร้านและทำส่งได้ด้วยนะคะ ซึ่งของพี่เขามีทั้งหมด สิบสาม หน้า สิบสาม ไส้ด้วยกันนะคะ ให้ลูกค้าเลือกชิ้นใหญ่เนื้อแป้งโอเคนะคะ ไม่หยาบ นอกจากจะขายหน้าร้านแล้วยังขายส่งอีกด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจแต่ขี้เกียจไปเรียนนะคะ ไม่อยากลงทุนลงแรงมากนะคะ อาศัยความสะดวกก็สามารถรับไปขายต่อได้ พี่เขาขายหน้าร้านอยู่ชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเอง สนใจก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่อยู่ท้ายคลิปนะคะ คุณสามารถรับไปวางขายช่วงเช้าในชั่วโมงเร่งด่วนให้ลูกค้าซื้อทานกับกาแฟก็ได้นะคะ หรือว่าจะขายตอนเย็นหาลำไพ่พิเศษเป็นอาชีพเสริม
ห้าศูนย์แปดเจ็ด หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองสองห้าศูนย์แปดเจ็ด ขนมพายสิบสามไส้ ให้เรา
ค่ะ ถ้าสนใจก็โทรติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ ก็เป็นว่าจบแล้วนะคะ การแนะนำอาชีพขายอะไรดีสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามรับชมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าจะนำอาชีพไหนมานำเสนอกันอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ